นี่พามาดูวันนี้นะครับล้อที่ออกวันนี้นะนี่กำลัง กำลังคัดมาอีกนะครับกำลังคัดมาแบบรับยอดอยู่นะครับล้อที่ ซี เอฟ เมื่อคืนนะครับตอนนี้ก็เตรียมแพ็คเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจครับล้อนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้ก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะลงให้เพิ่มอีกนิดหน่อยละกันไม่เยอะมากเพราะมันมีงานเศษอยู่นะครับที่เราเหมามานะครับส่วนงานสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับก็รอดูแล้วกันเนาะ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดวันนี้นะครับมันจะมีเป็นสองช่วงแล้วกันเดี๋ยวช่วง สักพักนะครับก็จะไลฟ์สดแล้วก็ช่วงเย็นก็จะไลฟ์อีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันใครที่จะสั่งล้อนะครับสามารถสั่งพร้อมซี่ลวดได้นะครับซี่ลวดก็กล่องละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับตอนนี้กล่องละเจ็ดสิบห้าบาทหน้าหลังนะครับบอกรุ่นมาเลยหนึ่งแปดสี่ หนึ่งห้าเจ็ดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับหรือว่าใครที่จะเอาดุมเพิ่มนะครับ คือใครจะเอาแบบ ดุมเพิ่มนะครับรุ่นอะไรก็สามารถแจ้งได้เลยดุมก็มีนะครับนี่ ดุมรถนะครับมีหมดนะครับดุมหน้าดุมหลังรุ่นอะไรก็แจ้งลองพระพูดคุยด้วยครับแต่เป็นตระกูลเวฟมีหมดเลยร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้าอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ มีโอโซนิกค่อนข้างมีใครสนใจอะไรก็ ทักหาแอดมินได้เลยนะครับข้องใจตรงไหนก็ถามได้โอเคครับ